ครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบอ่าตัว เอฟ เอ็กซ์ นะครับเป็นรหัส เอฟ เอ็กซ์ แปดสองแปด นะครับเป็นทรง F สิบแปด นะครับเครื่องสองช่องนะครับวิธีการก่อนเล่นนะครับให้แนะนำนะครับตรงนี้มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับแกะออกมาทำการ charger ก่อนนะครับ เสร็จจากนั้นสวิตช์ on อยู่ตรงนี้นะครับขั้นตอนก็คือเปิดตัวลำนะครับแล้วก็ต้องวางไว้กับพื้นขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วมันจะมีฐานล้อนะครับเสร็จจากนั้นเปิด on ดันรีโมทขึ้นทีลงทีหนึ่งไฟมันจะหยุดนะถ้าสังเกตไฟตรงนี้จะหยุดอย่าค้างลักษณะนี้ นะครับอันนี้คือสภาพพร้อมจะบินแล้ว นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ on ที่รีโมทนะครับด้าน มาแล้ว ป๊าบ
ไงบ้างครับ
นี่ครับแยกเป็นสองชิ้น
อ่า เมื่อเช้าไม่เหลือตัวลำให้เห็นนะครับ
นี่ แล้วชาไปอันนี้เหลือเว้ย
รอบนี้เหลือแล้วฮะ แต่แยกเป็นสองชิ้นนะ ถึงหนึ่งได้ถึงสองครับ
ใช่ครับโปรโมชั่นช่วงนี้
<laughs>
พิเศษ
complete ไม่ complete ดิ fail
เฟล
โอเค เดี๋ยวไปจบที่ เอฟ สิบหก